สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับนายโอ ก็วันนี้ก็จะสอน VideoFX เสริมนะครับ ที่ชื่อว่า Sapphire นะครับอ่าอันนี้เราก็ยังอยู่ในส่วนของ Sapphire Stylize นะครับ อยู่ในส่วนของ FilmDamage นะครับ FilmDamage เนี่ยก็ฟิล์มมันก็แผ่นฟิล์มนะครับ Damage แปลว่าเสียหายอะไรพวกนี้นะครับ ซึ่งมันมันน่าสนใจมากนะครับ พอเราคลิกเข้ามาปุ๊บโอ้ detail ค่อนข้างเยอะมากนะครับ ซึ่งผมขอพูดในส่วนของ ความน่าสนใจของของตัว FilmDamage ง่ายๆก่อนนะครับ ปั๊บอ่ะลองคลิกไป สังเกตนะฮะเหมือนฟิล์มมันเสียนะครับ ซึ่งตรงจุดนี้จริงๆแล้วเนี่ย ให้เพื่อนๆสังเกตว่าเหมือนฟิล์มมันเสียก็จริงนะครับ แต่ว่าภาพข้างในภาพเนี่ยมันไม่ได้เสียตามฟิล์มถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราอาจจะต้องปรับเปลี่ยนของภาพก่อนนะครับ ซึ่งในนี้มันก็มี นะครับให้เลือกพอสมควร เรามาไอ้ค่าตรงนี้ผมยังไม่พูดถึงนะ ให้ไปดูในส่วนของ load load preset ก่อน ว่ามันมีอะไรมาให้เราเลือกใช้มั่ง ในส่วนของ load preset เนี่ยนะครับ มันก็จะมีมาให้เราเลือกใช้โอ้โหค่อนข้างเยอะแยะมากมาย นะครับ สังเกตดูนะครับ ปั๊บ อ่าอย่างเงี้ย นะครับ ซึ่งมันน่าสนใจตรงที่ว่าอ่าเราเราเองเนี่ยเวลาที่เราปรับแต่ง ต้องการความรวดเร็วเนี่ยนะครับ เราสามารถโหลดไอ้พวกเนี้ยเข้ามาใช้งานได้เลยนะครับเนี่ยเหมือนหนังย้อนยุคไหมฮะ สีเสือ เหมือนนะผมว่า นะครับ ซึ่งมันมันมันปรับและใช้งานได้ง่ายนะครับอ่าเดี๋ยวผมทำเป็น loop ไปก่อนโอเค นะครับ สมมติว่าเดี๋ยวไปค่า default ก่อนปั๊บอ่านี่คือค่า default นะครับ ลากมา สิ่งที่เราเห็นนะครับมันก็คือในส่วนของฟิล์มอ่าเขาเรียกตรงนี้เขาเรียกว่าอ่าฟิล์มเหมือน รอยข่วนนะฮะอยู่ซึ่งจะอยู่ในหมวดของเนี่ยนะครับ อ่าเขาเรียกอะไรเนี่ย sculpture นะครับ detail ถ้าผมพูดภาษาอังกฤษผิดพลาดประการใดขออภัยมาณที่นี้นะครับ อันนี้แย่มากๆในส่วนของภาษาอังกฤษนะ ส่วน grain เนี่ยนะครับก็อ่าก็อย่างที่ทราบกันก็คือในส่วนของการใส่เม็ดสีเข้าไปในแผ่นฟิล์ม นะครับ ถ้าเราไม่ต้องการ grain เราก็ ลดลงมาเลยเป็นศูนย์นะครับ grain ก็จะไม่ขึ้น แต่ถ้าเราเพิ่มเข้าไป grain ก็จะเพิ่มขึ้นไปนะครับ เราก็สามารถปรับแต่งเม็ด grain ต่างๆ ได้ตรงจุดนี้นะครับ ส่วน grain เนี่ยจริงๆ ถ้าคน แต่งแต่งภาพจริงๆ ตรงนี้ต้องรู้อยู่แล้วนะครับ ไม่ใช่ noise นะครับ บางคนมองว่าเป็น noise ที่จริงมันไม่ใช่ noise นะครับ มันเป็นการแต่งเข้าไปในแผ่นฟิล์มนั่นเองนะครับ ส่วนของ Color Corrector เนี่ยนะครับ มันก็สามารถปรับเพิ่มให้สีสด สีลดสีลงมา อันนี้แค่นี้เราก็สามารถได้เหมือนฟิล์มเก่าๆแล้วนะครับ อ่า scale light ก็คือค่าความสว่างในในฟิล์มนั่นเอง ลดลงมาก็มืดเพิ่มไปก็สว่างนะครับ เราก็สามารถใส่ไปได้ offset dark แน่นอนครับ เพิ่มลดแสงให้เข้มให้ดำในฟิล์มนะครับอ่านะครับ สังเกตดูปุ๊บโอ้โห นี่ก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับ Tint Light Tint Dark อันนี้นะครับก็ปรับแต่งสีเราสามารถให้พื้นสว่างเป็นสีอื่นก็ได้นะครับ หรือเป็นสีในส่วนของ Dark ก็ให้เป็นสีอื่นก็ได้เช่นกันนะครับ การแสดงออกนะครับ เห็นไหมฮะปั๊บอ่าโหเป็นเป็นอะไรที่มันปรับง่ายๆนะครับ ตรงจุดนี้นะครับ ตรงนี้ก็คือค่าอ่าเห็นไหมถ้าเราเพิ่มขึ้นตรงนี้อ่าเหมือนแผ่นแผ่นมันเสียฟิล์มมันอย่างเงี้ยครับเห็นไหมเป็นดำๆอย่างเงี้ยนะครับ ตรงนี้เพิ่มมากขึ้น เรายิ่งใส่ไปมันก็ยิ่งเพิ่มมากขึ้นเป็นเหมือนรอยจุดน้ำประมาณนั้นนะครับ เราก็สามารถปรับ detail ไอ้ตรงนี้ได้นะครับ ให้มันเป็นรอบของการหมุนอะไรต่างๆ ซึ่งอันเนี้ยเพื่อนๆสามารถลองไปปรับแต่งค่าดูได้นะครับ ซึ่งกำหนดอ่าตรงค่าตรงเนี้ยเม็ดสีเราก็สามารถอย่างขอบเป็นสีดำเราต้องการให้เป็นสีแดงอย่างเงี้ยเราก็ใส่เป็นสีแดงเลยนะครับ ในส่วนนี้ปั๊บโอเคนะครับแล้วสีนี้ออกให้เป็นสีน้ำเงินปั๊บอ่าเห็นไหมฮะมันก็จะเปลี่ยนไปง่ายๆนะครับ ตรงนี้ก็ค่าไซส์ให้มันใหญ่ป่ะ ถ้าใหญ่ก็ใส่ไปเลย ถ้าให้มันเล็กๆก็ใส่ไปเล็กๆนะครับ negative ปั๊บนะครับเลื่อนไปจะเห็นฮะมีสีเข้ามาปั๊บเปลี่ยนเป็น negative ตรงจุดนี้ไปนะครับ ซึ่งตรงจุดนี้จริงๆเนี่ยถ้าเราลองปรับค่าแต่ละอันเราก็จะเห็นถึงความแตกต่างนะครับ ซึ่งมันน่าสนใจในส่วนของ shake เนี่ยนะครับมันก็คือการเขย่าหรือว่า ของฟิล์มนั่นเองนะครับเวลาเวลาเราไปดูฟิล์มเก่าๆมันจะมีการสั่นการอะไรเงี้ยเราก็ใส่เข้าไปในส่วนนี้นะครับ ส่วนรอยข่วนอ่านะครับ ตรงนี้ถ้าเราไม่ต้องให้มันมีปั๊บเห็นนะเส้นๆไอ้พวกที่เป็นเหมือนรอยขีดข่วนมันก็จะหายไป dust ก็คือในส่วนของอ่าเดี๋ยวผมลดไอ้ตัวตัวแรกออกก่อนนะ อันนี้ออกก่อนปั๊บโอเคนะครับ ส่วน dust เนี่ยมันก็จะเป็นเหมือนรอยอย่างเงี้ยฮะที่เป็นเส้นๆเส้นพวกนี้ถ้าไม่ต้องมีปุ๊บหายไป คราวนี้ก็เหลือแต่ shake กับอ่าตัวที่เป็นในส่วนของ hair hair detail hair detail ก็คือพวกเส้นผมเนี่ยเห็นไหมที่เป็นเส้นผมไม่ต้องการเส้นผม เอามันออกไปก็เป็นศูนย์คราวนี้ก็เหลือแค่ตัว shake อย่างเดียวละนะครับอ๋อปั๊บไม่ใช่ shake เนาะเป็นเป็นในส่วนของตัวอ่าไหนเอ่ยปั๊บน่าจะเป็นอ่าตัวส่วนของอ่า flicker นะครับ flicker คือเหมือนภาพมันกระพริบอะ flicker ตรงเนี้ยนะครับ ถ้าปรับลงมานิ่งแหละเห็นไหมฮะ ปั๊บ ส่วน D อ่า defocus detail นะครับ ก็คือเหมือนอ่าพวกขอบดำขอบมืดเนี่ยนะครับ ซึ่งถ้าเราต้องการให้มันเป็นแค่ขอบดำอย่างเดียวเราก็เอาเอ้ยโทษครับสเกลอะไรปกติไปนะครับ แล้วก็ไปดันในส่วนของอ่า gain ให้เป็นศูนย์ซะปั๊บอ่านะครับ color ตรงนี้นะครับ แล้วก็เร่งเข้าไป โอ้โห แจ่ม <laughs> นะครับ ก็เป็นเป็นอีกตัวหนึ่งที่ผมมองว่าน่าสนใจนะครับ ส่วน seed ก็เป็นการ random ของพวกค่าต่างๆ เดี๋ยวเป็น default ก่อนนะครับ random ให้มันมีความเร็วขึ้น หรือว่าอะไรนี่มากขึ้นเห็นไหมฮะ อันนี้ก็คือฟิล์มอ่า film damage นะครับ ผมคงอ่าบอกรายละเอียดคร่าวๆนะครับ ในการปรับแต่งต่างๆ ส่วน detail เนี่ย พวกนี้เราสามารถเข้าไปเลือกให้มันเป็นในลักษณะของอะไรต่างๆได้ซึ่งมันก็จะบอกในส่วนของรายละเอียดอยู่แล้วล่ะนะครับ ซึ่งความน่าสนใจของตัวเนี้ยมันค่อนข้างน่าสนใจเลยแหละนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมมองว่าในส่วนของตัว Sapphire นะครับ ในค่าต่างๆเนี่ยพวกนี้มันค่อนข้างที่นำให้เราไปใช้งานได้ค่อนข้างควบคุมในการตัดต่อแต่งเอฟเฟกของฟิล์มนะครับ ไม่ได้ทำไม่ได้ทำเอฟเฟกนะครับ แต่งในส่วนของอ่าเขาเรียกเอฟเฟกในการตัดต่อเบื้องต้นครบทีเดียวนะครับ โอเคครับ ถ้ายังไงก็ขอบคุณครับ